สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จุ๋ย วรัทยาใช้วิธีนี้กับดีเจพุฒกว่าจะได้ลูกคนนี้เสียน้ำตาทุกวัน จุ๋ย วรัทยา นิลคูหาท้องแล้วหลังจากรอคอยมานาน 3 ปีกว่า ด้านสามีพุฒ พุฒิชัย เกษตรสินดีใจไม่แพ้ภรรยา พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจก่อนจะติดแฮชแท็ก pjน้อยมาแล้ว โดยทั้งคู่เผยว่าลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของทั้งคู่โดยก่อนหน้านี้ปีที่ผ่านมา 19 กันยายน 2564 ทั้งคู่ได้ควงกันมาเปิดใจในรายการสามแซ่บทางช่อง 3 โดยสาวจุ๋ยยอมรับว่ามีช่วงที่จิตตกแอบคิดว่าเราจะมีไม่ได้จริงๆเหรอ มียากขนาดนั้นเลยเหรอ เราเรียนวิทยาศาสตร์มาเรารู้ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของการจะมีลูกได้ แต่เราขาดตรงนั้นไปหรือมีน้อยมาก และยังบอกอีกว่าเรื่องนี้เคยทำให้ร้องไห้กับพุฒหลายครั้ง 3 ครั้งเหมือนมีครั้งสุดท้ายตันแล้ว เสียใจเหมือนจะเอาตัวเองขึ้นมาลำบากกว่าทุกครั้ง ตอนนั้นบอกกับพุฒไปว่าถ้าเอาตัวเองขึ้นมาไม่ได้มันเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน พอไปหาหมอ 2-3 วันนั้นผลมันกลับดีขึ้นมาเลยหาย ก็เป็นประมาณ 3-4 วัน ตอนนี้ก็เริ่มทำใจแล้ว 50-50 ถ้ามีก็ดีใจ ถ้าไม่มีก็จะดีใจอีกแบบนึง ก็วางแผนจะไปเที่ยวรอบโลก และสาวจุ๋ยยังบอกอีกว่าแอนทองประสมเคยทำนายว่าหุ่นแบบนี้มีแน่นอน ด้านดีเจพุฒก็เปิดเผยว่าจุ๋ยเขาพยายามหนักมาก ทั้งเรื่องเตรียมความพร้อมร่างกายและเรื่องอื่นๆ อย่างเดือนนี้จะต้องกระตุ้นไข่เขาก็ฉีดกระตุ้นที่หน้าท้องตัวเองทุกวัน มันก็หนักสำหรับเขาเหมือนกัน จนสุดท้ายเราก็บอกเขาไปว่า ถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้ก็ไม่เป็นไร ใช้ชีวิตกันสองคนก็ได้ ใช้ชีวิตกับหลานคนสวยอย่างน้องปีใหม่ก็แฮปปี้แล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ